เมื่อสักครู่นี้เห็นหลายคนนะ พ่อแม่พี่น้องหลายคนอาจจะร้องตามไม่ได้ เป็นเพลงใหม่ของผมเอง สงสัยคงจะเคยได้ฟังแต่แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่กันมาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ นักแห่ชอบชอบใจ ชอบป่ะ ไม่มีดนตรีมาร้องแค่ครึ่งเพลงพอ นะครับผมเอาละ มีพี่ชายหนึ่งคนครับรออยู่ตอนนี้อยากฟังกันหรือยัง นะครับผมก็วันนี้มีพี่ชายหนึ่งคนซึ่ง มาร่วมงานในวันนี้ด้วยต้องบอกว่าเป็นพี่ชายที่หล่อมากๆแล้วก็เพลงของพี่ชายผมดังมากๆเลยนะครับผมขอเสียงให้กับพี่รุจสุภรุตด้วยครับ